สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นเรื่องที่ สี่ กันค่ะสำหรับในเรื่องนี้ได้หนึ่งในพระเอกระดับตำนานของเกาหลีอย่างคิมแลวอนมารับบทนำเป็นพระเอกของเรื่องใครที่ชื่นชอบหนุ่มคนนี้ไม่ควรพลาดนะคะ นอกจากนี้ยังควงคู่มากับนางเอกสาวกงซึงยอนและนักแสดงหนุ่มซนโฮจุนที่มาช่วยเสริมทัพความเข้มข้นให้น่าดูน่าติดตามเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า The First Responder แนวของเรื่องคืออาชญากรรม สืบสวนสอบสวน ระทึกขวัญและดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มาจากต่างสาขาอาชีพ สาม คน ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน แต่ความจริงแล้วนั้นพวกเขากลับต้องมาปฏิบัติการร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยพวกเขาพร้อมที่จะเปิดเผยความลุ้นระทึกและให้ทุกคนได้ติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ คนแรกคือพระเอกเป็นตำรวจสายสืบที่ดุดันมุทะลุ เขาพยายามตามจับคนร้ายในคดีต่างๆให้ได้ จนกว่าจะสำเร็จ เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมีสายตาอันแหลมคม และไขคดีด้วยความสามารถที่ยอดเยี่ยม รวมถึงเขายังเดาใจเหล่าอาชญากรได้ดีอีกด้วย คนที่สองเป็นนักดับเพลิงมืออาชีพที่ไม่กลัวความร้อนแรงของเปลวเพลิง เขาพร้อมที่จะกระโจนเข้าใส่และช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนที่ตกอยู่ในอันตรายให้ปลอดภัย ภายนอกเขาเป็นคนเย็นชา แต่มีจุดอ่อนโยนซ่อนอยู่ ใจดีกับผู้ประสบภัยทุกคนคนที่สามเป็นแพทย์หญิงประจำทีมดับเพลิง เธอเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนให้หายจากอาการบาดเจ็บ รวมถึงใช้จิตใจเยียวยาด้วย ทั้งสามคนนี้จะต้องมาเกี่ยวข้องกันในการตามสืบคดีหนึ่งที่มีจุดเชื่อมโยงถึงกันอย่างบังเอิญ สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งสามคนจะสามารถตามสืบคดีและจับตัวอาชญากรได้สำเร็จหรือไม่ แล้วคดีที่เกิดขึ้นในเรื่องจะเป็นแบบใดน่าตื่นเต้นแค่ไหน เราไปรอลุ้นกันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ คิมแลวอน รับบทพระเอกของเรื่อง ตำรวจสายสืบที่ดุดันมุทะลุ เขาสามารถอ่านความคิดของเหล่าอาชญากรได้ มีสายตาอันเฉียบแหลม และไม่มีอะไรมาขวางทางเขาได้ เมื่อเขาเริ่มไล่ล่าตามจับเหล่าอาชญากรจนกว่าจะสำเร็จ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Luca The Beginning ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องแสดงคู่กับนางเอกสาวอีดาฮี ร่วมด้วยคิมซองโอ และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มสาวสองคนที่ได้มีโอกาสมาพบกันและทำให้ชีวิตของทั้งคู่นั้นเปลี่ยนไป โดยพระเอกเป็นคนที่มีพลังวิเศษ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน เขาจึงใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ กับนางเอกเป็นตำรวจสายสืบหญิงที่สูญเสียพ่อและแม่ไปอย่างเป็นปริศนา เธอจึงเริ่มตามสืบเรื่องราวจนได้โคจรมาพบกับพระเอกค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะซนโฮจุน รับบทเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมืออาชีพ เขาดูเป็นคนที่เย็นชาแต่มีความอ่อนโยนแอบซ่อนอยู่ เขาไม่เคยมีความเกรงกลัวต่อเปลวเพลิงเลยแม้แต่น้อย พร้อมกระโจนเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนให้พ้นจากอันตรายค่ะ คนที่สามค่ะ กงซึงยอน รับบทแพทย์หญิงประจำทีมนักดับเพลิง เธอเป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลและช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บของผู้ประสบภัยทุกคนให้ทุเลาลง อีกทั้งยังใช้ใจของเธอคอยเยียวยาสภาพจิตใจแก่ผู้ประสบภัยอีกด้วยค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของชินกยองซู ร่วมกับคนเขียนบท Series มินจีอึน เธอเคยฝากฝีมือการเขียนบท Series มาแล้วใน Series เรื่อง Partner for Justice Season หนึ่ง และ สอง ซึ่งเป็น Series ในดวงใจของแฟนๆ หลายคนเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นตัวการันตีได้ว่าบทไม่บ้งแน่นอน อีกทั้งพล็อตของเรื่องยังมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ในด้านของการนำเสนออาชีพของตัวละครที่มีถึง สาม อาชีพ และการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกันดีกับตำรวจสายสืบแล้ว เพราะมีให้ดูตลอดทั้งปี อีกสาขาอาชีพหนึ่งคือแพทย์ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างนักดับเพลิงนานๆทีจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวของอาชีพนี้สักครั้งหนึ่ง กว่าคนเราจะทำอาชีพนี้ได้ต้องผ่านการฝึกอย่างหนักไม่แพ้ทหารตำรวจเลยค่ะ ทั้งความแข็งแรงของร่างกาย สภาพจิตใจ ความไวต่อสิ่งรอบตัว ความรอบคอบ มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ปฏิบัติงานได้ยากมากๆค่ะ ป้าเคยดูรายการเรียลิตี้ของประเทศจีนที่ให้ดาราไอดอลชื่อดังของเขามาเข้าค่ายฝึกเป็นนักดับเพลิง กว่าจะผ่านแต่ละภารกิจได้นั้นไม่มีคำว่าเล่น ทุกนาทีคือชีวิต ทั้งรักษาชีวิตของผู้ประสบภัยให้ได้ ยังรวมถึงชีวิตของตัวเอง และเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยต้องใช้ทั้งความสามัคคี ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน มันเป็นอาชีพหนึ่งที่เสียสละมากๆค่ะ แล้วนี่มาอยู่ในมือของทีมผู้สร้างซีรี่ย์เกาหลีที่เน้นรายละเอียดอย่างถูกต้อง รวมถึงความรู้ต่างๆที่คนดูจะได้รับ ไหนจะความสมจริงของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเวลาสั้นๆ การตัดสินใจที่เฉียบขาด แค่วินาทีเดียวก็สามารถทำให้คนเป็นกลายเป็นคนตายได้ทันที ทุกอย่างมันล้วนกดดัน สร้างความลุ้นระทึกให้กับทีมนักแสดง ทีมผู้สร้างรวมถึงเพิ่มอรรถรสในการรับชมด้วยค่ะ แต่ต้องรอดูว่าเขาจะถ่ายทอดออกมาในมุมมองไหน นอกจากนี้ยังมีการสืบสวนสอบสวนชวนสงสัยให้ตามสืบคดีกันอีก คือไม่ให้เราได้พักสมองกันเลย จัดหนักจัดเต็มขั้นสุด ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือเรื่องราวของเหล่าบุคลากรด่านหน้าที่ต้องฝ่าอันตรายไปช่วยชีวิตผู้ประสบภัยเป็นกลุ่มแรก จะได้ถูกพูดถึงและให้เครดิตกันกับเขาบ้างแล้วค่ะ ส่วนทางด้านทีมนักแสดงเองคุณภาพคับแน่นไม่แพ้พล็อตของเรื่องทั้งคิมแลวอน ซนโฮจุน กงซึงยอน ต่างก็เตรียมฝีมือการแสดงมาปะทะกัน เราคนดูนี่แหละค่ะคุ้มค่าที่สุด เรื่องนี้ได้รับการ confirm เป็นที่แน่นอนแล้วว่ามีทั้งหมด สอง ซีซั่นนะคะ ซีซั่นละ สิบสอง อี พี โดยซีซั่นที่หนึ่งจะจบลงในช่วงปลายเดือนธันวาคม ก่อนเทศกาลขึ้นปีใหม่ ส่วนซีซั่นที่สองจะมาในปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะเป็นช่วงต้นปีหรือกลางปีหน้าก็ได้ค่ะ ยังไม่ทันได้ออนแอร์ก็ประกาศว่ามี สอง ซีซั่นแน่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เตรียมรอรับชมกันไว้ให้ดีๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร แล้วคดีที่พวกเขาทั้งสามคนต้องเผชิญนั้นจะยากเย็นสักแค่ไหน เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่อง SBS On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ปัจจุบัน On Air ถึง อี พี ที่หนึ่ง และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series จะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ